สวัสดีครับ MaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเกม Ultimate Epic Battle Simulator นะครับเพื่อนๆ ครั้งนี้ผมจะให้ Ogre ยักษ์นะครับ Giant Ogre กับ T-Rex นะครับ ก็คือไดโนเสาร์เจ้า T-Rex ตัวร้ายนะครับ มาสู้กันนะครับ ดูว่าใครจะชนะนะครับ โดยที่ว่าตัว T-Rex เนี่ย ผมตั้งไว้ที่ 900 กว่าตัวนะครับ เกือบ 1,000 ส่วน Giant Ogre เนี่ยให้ที่ 2,000 คนนะครับ 2,000 ตัวเหมือนกัน เนี่ยครับ นี่คือฝูง T-Rex นะครับเพื่อนๆ ที่เขาบอกว่าเป็นเพชฌฆาตนะครับ นี่เกือบ 1,000 ตัวนะครับเพื่อนๆ โห ดูปากมันดิ ฟันมันใหญ่มากเลยนะครับ ดุร้ายมากเลยนะครับ พวก T-Rex พวกนี้ นี่คือ Ogre ยักษ์นะครับ Giant Ogre มาด้วยอาวุธครบมือเลยนะครับเพื่อนๆ ทั้งโล่แล้วก็ลูกตุ้มหนามนะครับ Ogre นี้อยู่ที่ประมาณ 2,000 ตัวนะครับ ผมตั้งไว้เพราะว่าถ้าน้อยกว่า T-Rex นี่ผมว่าน่าจะไม่รอด แต่ผมก็ให้ T-Rex ประมาณ 1,000 นะครับ ส่วน Ogre นี้มากกว่า 2 เท่าก็คือ 2,000 นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆ เริ่มเลยครับ ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับเพื่อนๆ T-Rex ขย่ำใหญ่เลยนะครับ นี่ฝูง T-Rex นะครับเพื่อนๆ โอ้ Ogre ยักษ์นี้ยืนนี้เกือบจะเท่า T-Rex เลยนะครับ เพราะ T-Rex จริงๆตัวสูงมากเลยนะครับเพื่อนๆ สู้กันใหญ่เลย T-Rex ดูท่าทางจะอึดกว่า Ogre นะครับ อึดกว่าจริงๆด้วย ใช้ทั้งโล่ ใช้ทั้ง ตัวลูกตุ้มหนามนะครับ ฟาดลงไป ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ โอ้โห นี่จำนวน Ogre นะครับ ตอนนี้จำนวน T-Rex นะครับ Ogre นี้เริ่มลดลงเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ เหมือนจะไม่ไหวนะครับผมว่า เพราะจำนวน T-Rex ลดน้อยมากเลย ลดไปแค่ 28 ตัวเอง 30 นะครับ ตอนนี้ 31 แล้ว โอ้โห T-Rex แข็งแรงกว่า Ogre นะครับ Ogre ตอนนี้ลดลงเกินครึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ จะเกินครึ่งแล้วนะครับ ลดไปตอนนี้ 900 แล้วนะครับ จะถึง 1,000 แล้ว T-Rex ยังลดไปแค่ 49 ตัวเองอ่ะ Orc ตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ สมฉายาเพชฌฆาตจริงๆเลยนะครับเจ้า T-Rex โอ้โห นี่ขนาด Orc นี่เป็น Giant Orc แล้วนะครับก็คือ Orc ยักษ์นะครับ ยังสู้ T-Rex ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ โอ้ Orc เหลือแค่นี้เอง Orc เหลือแค่600ตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ500แล้ว Orc โดนฆ่าไป1,000 กว่าตัวแล้วนะครับ 1,400 จากทั้งหมด 2,000 นะครับ โอ้ตอนนี้ Orc เหลือแค่400กว่าตัวแล้วนะครับ T-Rex ยังลดแค่75 76ตัวเองนะครับตอนนี้ T-Rex ใช้เวลาฆ่า Orc ทั้งหมด 2,000 ตัวเนี่ยตอนนี้ใช้เวลาอยู่ที่4นาทีกว่านะครับ เดี๋ยวจะดูว่าถึง5นาทีไหมสำหรับ Giant Orc ที่โดนสังหารไปนะครับ 2,000 ตัวเดี๋ยวดูว่าถึง5นาทีไหม นัวกันหมดไปเลยนะครับนัวกันเยอะมาก แล้วศพ T-Rex กับศพ Orc นี้ เต็มเลยนะครับดู นัวจริงๆ โอ้ตอนนี้ T-Rex เริ่มจะขนาบข้างแล้วนะครับเพื่อนๆ ขนาบข้าง Orc แล้วนะเห็นไหมครับซ้ายขวาเป็นรูปตัวยูแล้ว โอ้ Orc ตอนนี้เหลือแค่100กว่าตัวเองนะครับ ก็สรุปแล้วละครับว่า Orc แพ้นะครับ ตานี้ Orc ไม่ได้เป็นฝ่ายชนะนะครับ นี่ขนาด Orc มีจำนวนมากกว่า T-Rex ถึง2เท่านะครับเพื่อนๆ เหลือแค่30ตัว Orc นายแพ้แล้วนะ Orc นี่ครับเหลือแค่18ตัวเอง17 16แล้ว เหลือ13ตัวโอ้โหเหลือ8เรียบร้อยนะครับ เหลือ3เหลือตัวเดียว โอเคนะครับเพื่อนๆสรุป T-Rex เป็นฝ่ายชนะนะครับ T-Rex เหลือตั้ง873ตัวนะครับตายไปแค่96เอง สุดยอดเลย T-Rex นายเป็น ตำนานสำหรับ เพชฌฆาตจริงๆเลยนะครับไดโนเสาร์ตัวนี้ T-Rex นะครับสายพันธุ์นี้ดุร้ายมาก